สบายดีพ่อแม่พี่น้อง มาฮอดแล้วนะคะ อ้าว มายังฮ้องไห้วาสนาอยู่บ่
สวัสดีพี่น้อง อันอันสวัสนาหมกหม่ำอยู่ในยา
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้อง
มาก็ทำท่ามาติดสายเรียกร้องความสงสารข้อยอ้อ โอ้ย แต่แม่นบ่คือเดะ
สวัสดีป้าลุง
มาฮอดแล้วพี่น้อง เออ เขาอั่นต่อยหมากหุ่งให้เราอยู่ซั้นเนาะ
โดย
เดี๋ยว
เพราะเราก็ลืมต่อยมาไงจ้ะ จ้อย มาสีเหลืองๆหน่อยหนึ่งตามแซ่
มาก็มาเก็บดอกไม้ให้อั่นนางจ่อยกับท้าวต้าลงเก็บดอกไม้
ดอกมานะ ก็ประมาณได้ก่อน
เด้นะ
โอ้ น่าจะ
ธงเดียวนะคือจะว่าสองธง
สองถุง
สองธง
ยาทงเดียว
ดอกไม้
สี่โล
ดอกไม้
โทรนะ
สองถุงบ่ ได้ได้
เออ
เห็นจักถุงน่ะ
สอง
เออแม่นแล้ว
เดี๋ยวเนี่ยมกหน่อไม้เนี่ยนี่
จะทงค่ะ
สองสอง
ลองนะ
หมก เออ หมกหน่อไม้
กระเดาเลย
ผักกระเดา
สิแกงหน่อไม้ซั้นบ่
ดำกรอบไม่กรอบไม่ได้
โดย
จะทำอะไรนะเฮ้ย
ใส่น้ำหลายหลายหน่อยเด้อเฮ้ยเด้อ
นี่ของหมักเจ้า แค่
เสื้อไผนี่นะไผสั่งเสื้อ
แล้ว
ว่าไงคะหลานสาว ได้ผัวหรือยังลูก อุ๊ย มันคือขาวกว่าเก่าบ่สู
เนาะ
บ่
ขอบคุณ
<laughs>
จะใส่ถึงนะ
ไปพักลงมาดิไปใหม่จอน
ไม่ใช่ถึงน้ำดีวะ
น้ำน้ำลูกน้ำลานนี่เด้
สงสัยได้น้ำลาย
มึงถึงน้ำดีติ
ได้น้ำล้านดี
น้ำลานนี่
ได้น้ำล้านดีก็ได้เท้าขึ้นค่ะ
ไปโทรมา
อ่ะ
แม่ว่าบ้านที่บ้านบ่ที่
แสบท้องนี่หิวข้าว
เฮ้ยโทรศัพท์ตัวบ่เฮ้ยเทียบโทรศัพท์ตัวบ่อยู่ไหนนะ
มาฮอดแล้ว หากะฮอด
ฮอดแล้วฮะก็ฮอด
เอ้าเกมโทรศัพท์ เฮ้ย
ว้ายลุงพาซิ่ง
โอ๊ย บ่ได้ซิ่งปานใด
บ่ได้ซิ่งวันใดพอว่า
คันซิ่งน่ะฮอดแต่เหิง ขับรถสี่สิบหนึ่ง
ใช่
อ่าให้อยู่กับเขาป่าแล้วตอน
อือ
หยิบไปจับหยิบยำนี่สักลูก
พ่อใหญ่แล้วก็ซื่นซื่นกว่าเก่าแล้ว
โอเคแล้ว
แม่นแล้วก็โอเคแล้ว
เอามื้ออื่นส่ำเราสิเลาะ
ลงทางล่างได้แล้ว
<laughs> แม่น แล้วก็ดีขึ้น
บ่ รอยพระบาทพระเบิดน่ะอยู่ทางใดเกาะ
ตะวาสนาบ่
อยู่ข้างเหนือ
ตะวาสนาก็โอ้ย
อืม
สบายมากกินข้าวแซ่บ
มื้อใดนะ
ทาแป้งเลย
หึ
ไปเลย
สี่
แม่น
ขอใช่พ่อใหญ่นั่นผ้าปากสาม
เรา ดีขึ้นกว่าเก่าแล้ว
ใหญ่ไม่ใหญ่
ถ้ารถอีแตกอีแตนแน่
มันก็เห็นยังอยู่จ้ะ
มื้อใดก็ได้
เจ้าใส่
ย่อมได้
ใช่พ่อใหญ่ผ้าขับรถอีแตกอีแตนปืนลำโน้นนี่ก็ได้
บ่แล้ว
โอ้ยทางเขาแป้งดีเลยรถนี่ก็ไป
อยู่แล้วลงตาแดงเนาะ
บอกกันไหนบ้านเราบอก
ทางเขากินอะไรอย่างที่
บอกไง
ขึ้นมา
บอกไง
บอกว่าพ่อใหญ่จะไปเอางัว
อ๋อ
เขาเขาก็ว่าตั้งแต่ตอนอยู่หน้า
มาดูของที่เขาค้นมานะ ในไส้ของอีเมซอนนะ
หากิน
มื้อนี้อีเมซอนบ่ได้มานำนะพี่น้อง นี่บ่ของอีเมซอน
กอกเลย
มากอกอีเมซอนในใส่หากใหม่นะ
หักไม้ไม่ใช่
จอย
ไม่เอาเวียนให้เลยเด้
เออ อันนี้นะของของแม่แมว
มาได้ประมาณแกงทำไมเด้อ ขึ้นมาเลยเท่าขึ้นมา
ไทยอะไร
เป็นยังเป้าเจ้าดอกไอ้บอย
ไม่ได้
บอกใครบอกเซย
เจ้าค้ายังเท่า
โอ้ยมาหาเมียตลอดนั่นผัวนี่ก็ได้เนาะเออเห็นว่าก็ได้
คันมาขายน่ะสิไปใส่ละไปเด้อ
เอามาส่งเอายังมาส่งให้เมียนะเหรอ
เออคันเอามาส่งแล้วขึ้นมาโลด
ว่า
จอยมึงมามึงมารอบนี้มึงต้องทำแต้มนะจอย อืม
ยังเหลือได้ได้
ไม้
เออ
มาจ้อย คันสั้นจะบ่ทันเสาเอื้อย เสาเอื้อยทีมห้างเลยได้เสาเอื้อยได้หลายแต้มนะฮะ
ถูก
โอ้
เบิ่งกูเบิ่งให้เงยคอขึ้นมึงดูหากูเบิ่งคอมึงแน่
ยังคือเก่า
อืม
บ่ได้ไปใส่สุดช่วงนี้
อืม
ก็เลยพร้อมนิดนึง
อืม
อียิง
ยิงไม่ได้พาแรด
อียิงมันไปงานเดิมเขา
ตกไง
นึกก็เลยบแรด
เอาในใจในเรื่องนะ
ปิ้งปลานะเอาออกโลดจากพงยางนะ
เอาคือมาให้ลายแท้นะ
มาหาลาเลย
เราบ่เอาเอาคนมาให้คนมาให้โอ้ยพี่น้อง
นั่งนั่งเท่านั่งเท่า
ลูกไปทางไหนลูกไปทางไหน
จะได้เดือนอะไร
อ่า
สามปีแหละ สามเดือนไปสวย
แล้วจ้อย
ไพพาเหตุเจมิด แกงหน่อไม้ใส่ปลาแดกปรุง ใครพาทำ
เออ
โอ้ยลืมมา ลืมเอาปลาแดกแซ่บขึ้นมานำ
แม่
แต่ประเด็กันอันนี้ก็พูดเลย
ใส่ห้ามคือกัน
เสื่อม
ปลานาง
บ่ร้อยสวน บ่ลงก็ย่ามันใหญ่มือหนาจังลง
เวลาจังลง
น้องได้พอน้องทำไปสอนนะบ่
ใส่งานเรือน
โอ้ย
ใช้การเพื่อนอยู่นะ โอ้
ก็ว่าน้องทำไปสอนอยู่หน้าฮะนะ ไปตามมีปลาขออยู่ได้ เนาะ
เขียว
เออกูแบบเป็นไง
นั่นน่ะร้านก้อนหน่อย
แล้ว
กันกันเชื่อ
เห็นน้องมา อารมณ์บ่ค่อยจ้อย
เราเบิดเราบ่บ่
ซื้อซื้ออยู่นี่
สองแม่ลูกซอยกันเฮ็ดกับข้าวพี่น้อง มาฮอดอันแม่มินนี่เป็นที่เรียบร้อย
หาเลยดิมันก็
เนาะก็ได้ก็
คนละ
ปิ้งเท่านั้นก็ต้าปลารสเนาะ
เจ้าสิบพันเขา
ตัวนี้เจ้าหา
ป้านี่นะเจ้าหา
สองสี่ห้า สองสี่ห้าสิบโตสิบห้าพัน
คือตัวละ
เมื่อวานนี้อีพ่อก็เป็นลมเมื่อวานนี้ เป็นลมอยู่สวรรค์พู้สิว่าแนวใดซั้นนะ
ไปสู่น้องกินไปลูกไปไปลูกไอ้น้องไม่ใช่เงิน
อืม
จ่ายลูกมึงอย่าได้เลย เลยแม่มึงกูกินเฮ็ดกูเลยจ่ายเงินตัดกับคนอื่นกูเงินกัน เสื่อมกูเลย
นี่นี่
สาวเอื้อยน่ะนางขาวเด้อพี่น้อง นางขาวนางใสขึ้นได้หลานสาวข้อยมารอบนี้
แม่นบ่
มึงกินน้ำหลายบ่อีเอื้อย
โอ้ยมันจะเจ็บสิเด้อสิ
หือ มึงกินน้ำหลายบ่มึงจั่งใสขึ้น อืม
มองจะเอาเลย
อิหยังใส่โลด มันจวนเวลาแล้วไปล้างแล้วมาใส่
ตู้มีตัวใหม่ มันยังไง
หมากพริกนี่ของบ่าวลุงบ่
แม่นวะของมาลุงวะเนี่ย
อืม
พริกนี่
สงสัยซื้อมา อยากมาแต่ลุงบ่ให้มาเพราะว่า สถานการณ์มันบ่โอเคปานใดก็เลย
แม่
ยังดีกระดอก
มา
เรามักจัง
ดอกซางตั้งแต่สมัยใดนะ
ไม่แต่เจ้ามา
ไปเฮามา ได้หลายมือแล้ว ไปสิปลายมือแล้วจ้ะ
แต่เมื่ออันแค่นี้ไง
โก
แต่เฮิงแล้วแต่กันนั้น
อืม อันนั้นหมักถั่ว หมักถั่วกับบ่าวลุง
ทั้งหมักถั่วทั้งหมักพริก เจ้าหมักพริกเธอเองจ้ะ
บ่หมักพริกอ่าเธอว่ากูสิแม่นเธอซื้อมั้ง เจมิด บ่อันแป้งนัวอันนั้น ถ้วยกาถ้วยนะเบิดบ่
ถ้าใส่ถุงเม็ดใหญ่เลย
โอ๊ย
หัวโลกก็หล่อนเลย
จะเอาให้หัวหลกหัวหล่อนเลยเหรอลูก
หล่น
เวลาจังตัดตีนเฮ็ด
ตัดตีนเฮ็ดหนึ่งมาลุง
กินน้ำกันเด้อลูกเด้อกินน้ำกันเด้อลูกต้ม
บ่าวมีบ่ได้มาพี่น้อง
เขาจะเอากระถุงไหม
ยาง
ให้มันถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งอยู่เฮือนพู้น
บ่
บ่แล้วละจี้ถามมัน
เนาะไปถึงป้า
บ่บ่บ่
มีแล้วมีแล้ว
กินเต็มแล้ว พักหยาบริสุทธิ์แล้ว
<laughs>
เออให้ที่แบบพักนี่เต้
ต้มปลายัง
ปักแง่เขาคือยังลายวะ
ตัดตีนมันเอาใส่นี่
เขาเก็บมาหมดแล้วนะถูกอย่างนะ
ต้มปลายัง
ใช่ก็จะบอก
ฮะ กินละพิษแก้มมือปลาตองน่ะ
นี่เลยใส่นี่แล้วใส่จ้ะ
บ่เอาก็คือบ่เอา ไล่ไปโลด <laughs> ไล่ไล่ฟ้าวไล่ไปจนมันสิใจอ่อน
<laughs>
จะแห้งแล้วเฮ้ย ปักแง่
แกงใส่ข้าวเบื่อแบบนัวๆ
อันนี้ป่ะ
ใส่ผักติ้วหลายๆแซ่บ
ปักแง่ได้
เนี่ยเจ้าน่ะนะหันหลังน้อง
พ่อบ่ได้กินซะลูก
พักกันแย่งกับหัวบางใหญ่อยู่นะเฮ้ยมือน่ะ
น้ำมันแปลงนัวนะ
บ่แล้วว่าเราบ่กิน
อามา
ไม่เห็นบ่
ให้เลยเฮ้ยยังพอได้ ปักแง่
เอาใส่นี่ก็ได้
พักกันแย่งน่ะท้องบางใหญ่หนึ่ง
เออ
ล่างเลย
มันหลายได้พี่มาพี่นำ
แห้งแห้งได้
เฮ็ดเบิดบ่ลุงตัด
ใส่บ่
ใส่รถเลยน้อยหนึ่ง
เบิดบ่
เออ ตัดตีนไว้
อืม
ใส่น้อยหนึ่ง
อามาพักกันเนี่ยฮะกัน
หลายเติบได้นี่ตัดแล้ว ตีนมันจะใส่
มึงยังไงไล่ไล่ไปล่างก่อน
หิวข้าวเลย
หายากนะ
มาบุญดาวแล้วก็เดี๋ยวนี้ฮะ
เป็นยังในกระตุกเลย
บ่พันข้าวปุ้นพันข้าวปุ้นล้าๆนะ
แม่นจ้ะ
เออ
บ่มีหยังอันพัน
โอ้ย
มันบ่ได้ยาก
ก็ได้ว่ามีปลา
บ่ได้ยากอย่างนี้ที
มันแบบนั้นมันก็ไม่ไหว
ของมาบอก
ติ๊กใส่ไข่
ซื้อปลามาเด้อพันข้าวปุ้น
เน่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 
แนมเห็นอยู่อั่นปลาปลาเผาเนาะ
คุณไอ้ครับคือบ่มา
หึ
ไอ้คือบ่มา
ช่วงนี้โสดไม่ต้องพูดถึงใครทั้งนั้น อืม
เงียบปากไปเลย
เงียบ เดี๋ยวพี่จะพา
และ
แรน
<laughs>
ไปเอาใหม่
มารถกระทันหัน
บริการโตเลย
เออบ่ฮู้
บ่าวต้ากับเมียมาส่งหยัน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 สามแยก
เต้นโดดเต้นโดด
นั่นกัน
ชงใช่นะฉันแยกน้องเข้มดิ
ยัง อ่า
เมียใหญ่เมียน้อยเมียใหญ่มาส่งนะเมียน้อย
อ้าวของขึ้นมาผัด บ่ได้รับข่าวก่อนหน้านั้นเนาะขึ้นมาผัดอีแม่สอนไป
ซื้อเครื่องมายุ
แม่บ่ได้ไปนำเด้อลูกเพราะว่า
ถือมาสูตรเดียว ค่าคิงกับอีกสูตรหนึ่ง
ก็เลยมาชวนผัวอีเจ๊เกาเหลาบัดนี้เฮ้ยไปนำเองแหน่วะอีจ้อยมันสินอนได้ว่ะบ่มีไผอั่นลงมานำเองเด้อนี่บัดลงมานี่
ลุงโทรมาไปนำลุงเนี่ย ผัดยังไปซื้อปลาก็จะมากกัน
ว่าสิเอามาให้น้องมิตรกินเพราะว่า
เฮ็ดอยู่นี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 ่ขึ้นไปเปลี่ยนเครื่องลืมทง
มันไปถามพี่เมียมัน อีเมียปากร้าย <laughs> อีเมียสงสัยอีเมียบ่ให้มา อีเมียอ้างว่าไปเฮ็ดครัวว่าซั้น
กับมันกับท่านหันกดตั้งโตนบ่ทัน
อืม มันหวงผัวมัน มันย้านเอาผัวมันมากิน
มันหูว่าท่านนี่ ตัวเมียลาย
อืม <laughs> มันรู้ว่าพวกหิว <laughs> มันรู้ว่าพวกหิวผู้ชายเยอะ
กินบ่
ก็บอกว่า
เออ
ยังพ่อ
ว่าไปก็บอกกินเป็นโตแล้วว่าสิ
เขาไปจอด
ยังยังไปซื้อปลานิ่นอยู่พุ่น
เขาไปจอดน้องพร
อ้างไม่ได้จอดรถจึก
คนไหนลูกมาลงมากันหนาไฟอยู่แล้ว
แล้วก็น่าจะแรงขึ้นหอม
บาดนี้โทรไปบาดนี้
แล้วมันถ่ายรูปมาส่งคือว่ามันก็ใส่อยู่
โทรไปบาดนี้ โทรไปหาต้าผัดอ้ายมิตรรับบาด
เออทานกันเนาะ
ได้
เอ้า เสียงคือแปลกแปลก เอ้อ หมอต้าบ่อยู่ว่าซั้น
ได้
เอ้า เฮ็ดแนวใดเพิ่นว่าเดะแม่เพิ่นโทรมา โอ๊ย ว่าบ่มีไผขึ้นไปนำวะ จักสิเฮ็ดแนวใดนี่
ได้
มีแต่อีจ่อยนี่ว่ะ ขึ้นไปมันก็สิอยู่พู้นเนาะอีจ่อย อีจ่อยมันสิขึ้นไปหาผัวอยู่พู้นเลยว่าแนวนี้ เออ คันมันบ่ได้มันบ่ยอมลงมาได้ว่ะ
เออ
คันข้อยก็สิลงมาผู้เดียวก็เลยว่า ให้อ้ายมิตรนี่แหละไปนำ อ้ายมิตรเพิ่นว่า โอ๊ย เราคาเวียกเพิ่นว่า
ได้ ไอ้เมจิขึ้นเมือง
อืม
กับอาจารย์
อันนี้
แม่
โอเคพี่น้องเก็บภาพบรรยากาศไว้แค่ส่ำนี้ท่านผู้ชม
ไอ้ลุงมันจะขึ้นมากคือบ่ขึ้นใช่ไหม มาตะ
บ่ บ่ให้มันขึ้นมา เราตั้งบ่ให้มันขึ้นมานี่แหละ
ให้กระบากบาลานเตรียมเตรียมจะผ่านแต่เมื่อวาน
อ่า
โอ๊ย เตรียมเสื้อผ้าก็ได้บ่ได้เว้ากับเรา
วานอยู่ว่าเจ๊
อือ บ่ให้มันขึ้นมา
บ่มีแห้งนะ
เป็นอย่าง
เออเจมีแบบแปดห้ากัน
ขอถามแหน่ว่าบ่เม็ด
โอ้ย
อยู่
เป็นอย่าง
ขอถามแหน่แต่
อะไรว่ามันเศร้าเลย ว่ามันเศร้า
บ่ให้มันขึ้นมาบ่ได้เป็นหยังดอก
เจ้าดีแล้วตัดเบิด
เป็นยังคือบ่อยขึ้น
ตัดเบิดกับเบิด
สบายดีแต่ทางน้องนี่น้ำหน่อย
อืม
แก่ได้เออ
น้องเจมี่
สบายดีว่าสิแหละเอา
แต่ทางทั้งงานทั้งกระซ่าทั้งล่าง
อ้าว
พวกคุณซองนี่
แล้วปลาสองมือ
มันสิเอาเบิดสองมึงเด้อผู้ มันสิเอาทั้งหน้าเลยทั้งหลังพร้อม
มึงมึงเสือข้างหน้าหนูนี่
มันสิเอาเบิดซุทาง
สบายดีว่ะ
โอ้
ว้าย
เห็นเฟซเจมิดอ้าว
โอ้ คักแต่เนาะผู้ชายแชตหา
เห็นเอาเลื่อนไปเลื่อนมาเอ้าเห็นลงสตอรี่ไพ่คือเคยเห็น
อืม
เอาไปส่องอีกได้โห
ต้องไปก็อีก
อืม พระแม่นาง
บ่แม่นนาง
ธรรมดาเนาะ
อืม
เอ้าเฟซไพ่
ร้ายนะนางอ่ะ
ร้ายเงียบเงียบนี่ร้าย
ได้ก็บุคือคนบางคนดอกนะ
น้ำได้
คือเยอะแยะได้ดอกสาวผู้ชายตั้งสี่ห้าคน
โอเคพี่น้องส่ำนี้ล่ะขอบใจหลายหลายเบิดทุกคนที่ติดตาม
โอ้ยมื้อน่ะยอมยอมยอมน้องสาว
เป็นกำลังใจให้บ่าวต้าในเด้อป้าลุงสบายดี